ประธานลู่ เจ้ยลู่จี้หมิงฉันอุตส่าห์ปูมาให้นายนะ
มานี่
อะไรเนี่ย
ไปแผนกโครงการซะ
แผนกโครงการ
ใช่ ผมเมตตาคุณนะ เมื่อกี้คุณวู่วามเกินไปแล้ว ไม่ได้ดังใจก็จะออกทัศนคตินี้ไปไม่รอดหรอก ผมเสนอทางออกให้อย่าว่าผมไม่ให้โอกาส ผมให้เวลาคุณ1 เดือนไปที่แผนกโครงการ หลังจาก1 เดือน ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณต้องกลับมาที่นี่ เป็นเลขาผมต่อไป ถึงตอนนั้นถ้าคุณพูดเรื่องลาออกหรือว่าก่อเรื่องอีก ผมไล่คุณออกแน่
ขอ6 เดือนค่ะ
คุณมีสิทธิ์อะไรมาต่อรอง
ฉันจะเก่งใน1 เดือนได้ยังไงกันล่ะอย่างน้อยก็ต้อง4 เดือน
อย่างมากก็เดือนครึ่ง
ฉันเป็นคนกลางให้3 เดือนเป็นไง
เกี่ยวอะไรกับนาย
ฉันว่า3 เดือนก็พอได้ค่ะ ฉันรับข้อเสนอหัวหน้าเจิง
แค่2 เดือน อย่าได้คืบจะเอาศอก เจ้าไม่เอา
ตกลงค่ะ
พี่หนิงเหมิงในที่สุดเสือก็ยอมถอดเล็บสุดยอด
อย่าโมโหสิแค่เลขาไม่ใช่เหรอหาคนอื่นไม่ได้หรือไง
พัดอะไรนักหนาเล่า นายก็พูดง่ายสิก่อนหนิงเหมิงจะมาฉันเปลี่ยนไปกี่คนแล้ว
เฮ้ยหนิงเหมิงคนนี้ทำงานได้ดีแถมยังฉลาดถ้าไปแผนกโครงการอาจทำอะไรสำเร็จก็ได้บริษัทนายก็จะมีแม่ทัพเพิ่มอีกคนอีกอย่างนายก็ฝึกเธอมากับมือนะ
นายจะรู้อะไร ในที่แห่งนี้เลขาที่ดี มีค่ามากกว่าผอ.การลงทุนซะอีกนะถ้าไม่รู้ก็อย่าเกลี้ยกล่อมอีกอย่างที่นายช่วยเธอพูดเมื่อกี้ วีรกรรมของนายยังไม่ได้สะสางเลย
งั้นยกเธอให้ชัดสิ
นายคู่ควรเหรอ
ใช่
งั้นประธานลู่ส่งคุณมาที่นี่สินะ
ค่ะ จากนี้รบกวนหัวหน้าชิวชี้แนะด้วยค่ะ
ได้ หลายวันมานี้ ผมได้ยินข่าวลือว่าคุณอยากย้ายแผนก ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง ดูเหมือนประธานจะใส่ใจคุณอยู่นะเนี่ยนะ
ไม่ค่ะ ไม่หรอกค่ะ หัวหน้าชิวที่จริงแล้วฉันเรียนการเงินมานะคะ
ผมล้อเล่นน่ะไม่ต้องกังวล รอเดี๋ยวนะ อ๋อผู้จัดการเฝิงมาที่ห้องผมหน่อย
หัวหน้าชิว
พวกคุณรู้จักกันแล้วผมไม่แนะนำนะ
อืม
คืองี้ผู้จัดการเฝิงอีกเดี๋ยวคุณหาโต๊ะให้เลขาหนิงและพาเธอไปรู้จักพนักงานในแผนกด้วยนะเข้าใจไหม เลขาหนิงจากนี้มีเรื่องอะไรคุณก็ถามผู้จัดการเฝิงได้เลยนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียกฉันว่าหนิงเหมิงก็ได้ค่ะ
ผม <laughs> เรียกจนชินแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นฉันไปเก็บของก่อนนะคะ
โอเค
หัวหน้าชิว นี่มันอะไรกันเหรอคะจู่ๆก็ย้ายมาที่นี่เหรอคะ
หืม
ประธานคิดอะไรอยู่กันแน่นะ
คุณน่ะไม่ต้องคิดมากหรอกนะคืออย่างนี้ ต่อไปเวลาจะพูดอะไรคุณก็ระวังหน่อยก็แล้วกันจับตาดูเธอเอาไว้
ได้ค่ะ
ฉันว่าหนิงเหมิงอยู่แผนกนั้นไม่ถึง2 เดือนหรอกอีกไม่กี่วันอาจกลับมาแล้ว นายคิดซะว่ามีเคราะห์ฮะ เข้ามา
ประธานลู่
เออ
หัวหน้าเจิงก็อยู่เหรอ
ใช่
อ๋อถ้าพวกคุณยุ่งอยู่แล้วก็
พูดมา
อ๋อเรื่องการมอบหมายงานให้กับหนิงเหมิงน่ะคุณมีอะไรกำชับไหม
ไม่มี
ประธานลู่บทบาทของหนิงเหมิงค่อนข้างพิเศษ เธอเป็นพนักงานเก่าแต่ในแผนกลงทุนเธอเป็นพนักงานใหม่ผมไม่รู้ว่าคุณจะปฏิบัติกับเธอเหมือนกับ
เธอมีความสามารถอะไรก็ให้ทำตามนั้นหากเธอไร้ความสามารถ ก็ควรอยู่ให้ถูกที่เข้าใจไหม
ไม่ต้องดูแลพิเศษเหรอ
บริษัทเราเคยให้สิทธิพิเศษกับใครอย่างนั้นเหรอ
ไม่เคยครับ ผมเข้าใจแล้ว งั้นผมไปก่อนนะครับ
<laughs> เหล่าชิ่วเนี่ยไม่มีไหวพริบเลยมาถึงก็พูดจี้ใจดำ <laughs> ปูนึ่งอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันไปเอาปูมาดับร้อนให้นะรอแป๊บหนึ่ง
เธอไม่เห็นหรอกว่าตอนนั้นน่ะมันน่ากลัวแค่ไหน เขาบอกให้ฉันไสหัวไปต่อหน้าผู้คน แล้ว ตอนนั้นน่ะสมองของฉันโล่งจนเกือบจะทุบเขาเข้าแล้วนะสิ
แล้วยังไงต่อ
ฉันยังไม่ทันระเบิด เขาก็บอกว่า ไปแผนกโครงการซะ
แม่เจ้าหักมุมสุดๆเลยนี่
ฉันว่านะเขาตั้งใจด่าฉันแน่ๆ แต่กลัวว่าฉันจะลาออกเขาจริงๆ ก็เลยหาทางหนีทีไล่ ให้ตายเถอะถือว่าเขาฉลาดมาก <laughs> เอาตัวรอดได้เนียนอยู่แล้ว
ดูเธอหัวเราะฟันจะร่วงแล้ว
<laughs>
<laughs> ฉันจะบอกให้เธอใกล้เป็นนักลงทุนแล้วทำตัวดีๆ เจ้านายของเธอเนี่ยถึงจะวิปริตไปหน่อย แต่ว่าในเรื่องนี้เขาก็นับถือเธอนะถูกไหม แล้วเธอก็ได้ทำมันแล้ว
เฮ้ยมันไม่ง่ายเลยอ่ะ หลายปีมานี้ ถ้าฉันไม่มีความศรัทธา ฉันคงอยู่ในกำมือเขาแล้ว
จริงสิเธอเป็นเลขามาตลอดจู่ๆโดนย้ายแบบนี้เธอรับมือไหวมะ
บอกตามตรงนะฉันก็กังวล แต่หลายปีมานี้ฉันไม่ได้ขี้เกียจเลยนะ ดูนี่ ไอเดียการลงทุน ความเสี่ยงทางกฎหมาย ก้าวทันตามกระแสและอื่นๆ ทุกครั้งที่มีเวลาฉันก็จะศึกษามัน ฉันรอวันนี้มานานแล้ว
เหมิงเหมิงเธอเก่งมากเลยเฮ้ยฉันคงทำไม่ได้แรงผลักดันเดียวของฉันคือการแต่งหน้า บางครั้งเหล่าเหอก็บ่นฉันน่ารำคาญ
นินทาเหรอ
เหล่าเหอเหมิงเหมิงอยู่แผนกโครงการแล้วเป็นเพื่อนร่วมวงการแล้วนะ
ยินดีด้วยนะหนิงเหมิง
ขอบคุณมากนะ จากนี้ชี้แนะฉันด้วยล่ะ
ไม่มีปัญหาเลย แต่ยังไงผมขอเตือนไว้ก่อนนะ คุณเคยเป็นเลขามาก่อน รับผิดชอบแต่เจ้านายตัวเอง ความสัมพันธ์มันไม่ซับซ้อน แต่ที่แผนกเนี้คุณคือพนักงานธรรมดา ต้องระวังให้มากๆเลยนะ
เหล่าเหอเลิกทำให้เหมิงเหมิงกลัวได้แล้ว
ก็ผม
ไปทำอาหารเลย
โอเค
ใส่เกลือน้อยๆนะ
ได้เลยเหมิงเหมิงคุยกันต่อเถอะ
ที่เราเหอพูดก็ถูกนะ แต่ว่า ไม่ว่ายังไง ฉันแค่ทำโครงการให้ดีก็พอ ถูกไหม
เหมิงเหมิงสู้ๆนะเหมิงเหมิงไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
อะ <laughs> ขอโทษนะ ฉันไม่ใช่เลขาประธานลู่แล้ว เดี๋ยวฉันส่งรายชื่อวีแชทไปให้นะ
กลิ่นหอมจัง แต่ยากชะมัดเลย
โธ่นี่มียากกว่านี้อีกนะ ไว้ฉันค่อยๆสอนเธอ นี่คือเอกสารข้อมูลของฉีหลินเฟอร์นิเจอร์ ประธานลู่อาจต้องใช้มัน เธออย่าทำหายก็พอ ส่วนนี้เป็นของส่วนตัวของเขาเก็บเอาไว้ให้เขานะ
อืม
อ๋อจริงสิ ฉันซื้อของออนไลน์มาด้วย เดี๋ยวฉันเอาเลขคำสั่งซื้อให้
อืม
ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรแล้วก็ถามฉันได้เลย
พี่คะ ยินดีด้วยนะ
หน้าแบบนี้คือยินดีเหรอ
เฮ้ย
นี่
อะไรเหรอคะ
คู่มือทานตะวัน
คู่มือของประธานลูก คนอะไรเรื่องเยอะ
เดี๋ยวก็ชินนะถ้าชินก็โอเค
ประธานลูก
เอ๊ะสวัสดีค่ะ
ส่งต่องานก็ส่งต่อไปจะมายิ้มอะไร
ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ยิ้ม
คุณคิดเหรือว่าพอใส่สูทแล้วจะกลายเป็นนักลงทุน
ฉันจะตั้งใจทำงานในแผนกโครงการ ขอบคุณมากค่ะ
คุณ ไปชงกาแฟมา
สู้ๆนะ สู้ๆว่าฉันจะเลี้ยงหม้อไฟเธอเอง
หนิงเหมิงแผนกธุรกิจ2
หวัดดี
สวัสดี ผู้จัดการเฝิงไม่ทราบว่าวันนี้ฉันต้องทำอะไรบ้างคะ หัวหน้าหลิว
หนิงเหมิง แหม รู้สึกยังไงบ้างทำตำแหน่งใหม่อ่ะ
ฉันเพิ่งจะเริ่มเองค่ะ
เออ
หัวหน้าหลิวคะ
อืม
ขอถามอะไรหน่อยค่ะ
อืม
รู้ไหมคะว่าแผนก2ไปไหนกันทำไมสายขนาดนี้ถึงยังไม่มีใครเลย
ชิวจิ้นหลินบอกฉันเมื่อเช้าว่าแผนกสองไปประชุมกับผู้ลงทุนไม่มีใครบอกเธอเหรอ
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยเหล่าชิวนี่ไม่ใส่ใจเลย เธออาจจะเพิ่งมาพวกเขาก็เลยลืมไม่ต้องใส่ใจนะ
ไม่หรอกค่ะ ฉันมาทำงานวันแรกมีหลายโครงการที่ไม่คุ้นเคยจะได้ถือโอกาสศึกษาค่ะ
หนิงเหมิงฉันขอแนะนำเธออย่างนะ ลองหยั่งเชิงดูแผนกนี้ไปสักพักถ้าคิดว่าไม่เหมาะ ก็กลับไปเป็นเลขาเถอะประธานลู่ไม่ถือสาเธอหรอก เราเองก็รอให้เธอกลับมานะ
หัวหน้าหลิวขอบคุณที่หวังดีแต่ว่าฉันไม่ชอบเดินกลับทางเดิมค่ะ
เธอน่ะยังเด็กเกินไป การที่เราต้องทำสิ่งหนึ่งทั้งชีวิต ถ้าเราทำมันได้ดีนั่นก็ถือว่าเป็นความสำเร็จ
ได้เปรียบตรงเข้าครองตลาดที่จมได้ยังไง ใช่แล้ว ตลาดที่กำลังจมเหมือนภูเขาแต่ก็เป็นเหมืองทอง โอเค งั้นก็ตามนี้ เริ่มไม่สวยแฮะ หยางเสี่ยวหยาง ชงอะไรมาเนี่ย
ได้ค่ะหัวหน้าชิวไว้ตอนกลับมาฉันจะส่งรายงานให้คุณก็แล้วกันนะโอเค อ่ะหนิงเหมิง ขอโทษนะฉันลืมบอกไปเลยว่าตอนเช้าต้องเข้าประชุมด้วยอ่ะ ฉัน
จะช่วยติดปีกให้เธอโบยบินแล้ว
จะบินไปไหนได้ล่ะต่อให้เธอบินไปได้ก็ไม่มีวันหนีเงื้อมือฉันพ้นได้หรอก
เอาความมั่นใจมาจากไหนอะฮะนายคิดว่าถ้าตำแหน่งเลขาว่างเธอจะกลับมาหรือไง
ถ้าเธอไม่โง่ ก็ควรรู้ว่าต้องยอมแพ้
เอ๊ะถ้าอย่างนั้น ก็แปลว่า นายปกป้องเธอเด้
ใครปกป้องเธอกัน นั่นเป็นเพราะเสี่ยวหยางเป็นเลขาที่ห่วยแตกไม่ได้เรื่องเลยนายดูนะ อีก2 วันหนิงเหมิงจะมาหาฉันเองและขอย้ายกลับดังนั้นกำจัดซีเซอร์เถียนเดี๋ยวนี้เลย
อืม ได้ฉันรับปากโอเคป่ะแต่ขอตีนายหน่อยนะเมื่อกี้นายตีฉันเนอะ
เหนื่อยแล้วไปแล้ว
เอ๊ะนายนี่มัน นิสัยแบบนายเนี่ยนะหนิงเหมิงไม่กลับไปหานายหรอก
โต๊ะ5เสร็จหรือยังอะทำไมนานจังเลย
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูให้หน่อยนะคะ ต้องรอนานแค่ไหนอะ
จะเร่งให้นะคะ
เร่งมา1,800 ครั้งเลย นี่จางวี่หางตาบอดหรือไง
ไม่เห็นว่ามีสาวสวยยืนอยู่ตรงนี้ฉันคงตาบอดจริงๆ
ฉันโทรหานาย40 นาทีแล้วนะฮะนายคลานมาหรือไงเดี๋ยวเข้า รีบไปเร่งให้ด้วย เหนื่อยจะตายอยู่แล้วรองเท้าก็ไม่พอดีเนี่ย
<laughs> ทำไมใส่ส้นสูงมาซื้ออาหารล่ะทำไมไม่สั่งให้ไปส่งอะ
ก็เขาให้ฉันมาซื้อ บอกว่าคนส่งอาหารไม่ตรงเวลาทำให้ช้า ฉันเป็นเลขาเขา คิดซะว่าบริการก็แล้วกัน
เธอเป็นเลขาภาษาอะไรเนี่ยฉันว่านะเขาควรจ้างเลขาให้เธอสองคน
เอ๊ะ แบบนั้นก็ใช้ได้นะ ฉันก็จะเป็นเลขาธิการใหญ่ไง ฟังแล้วได้อีกอารมณ์หนึ่งเลยอะที่ UN ก็มีตำแหน่งนี้
อืมไม่เอาน่าเจ๊เธอกับเลขาที่ UN เหมือนกันหรือไงพวกเขาทำอะไรแล้วนี่เธอทำอะไร
ไปไกลๆเลยไป
ยาย
รีบไปเร่งพวกเขาเร็ว
ยังได้ ได้
โอ๊ยนี่
หืม
ฉันไม่ขับนายขับอ่ะ
อืมได้
โอ๊ย โอ๊ย
อ่ะนี่ โอ้เลขาสุยค่าจะส่งของเธอแพงเชียวฮะ
เฮ้ยทำไงอะอาหารเยอะแยะถือคนเดียวได้ไงเล่า
ก็จริงอะนะแล้วหนิงเหมิงทำได้ยังไงนะ เธอต้องไม่ธรรมดาแน่
นี่อย่าพูดถึงยายนั่นได้ไหมรำคาญอะเร็วรีบออกรถ
เฮ้ยคนขับคอแห้งขอดื่มน้ำหน่อย อ้าย เถียนเถียนเธอเล็งศัตรูผิดคนไปไหมฮะ คิดดูนะเสี่ยวหนิงเหมิงอยู่กับจี้หมิงมาตั้ง3 ปีหมิงหมิงเคยใช้ตามองเขาเหรอ คนที่หมิงหมิงชอบน่ะเธอเองก็รู้ไม่ใช่หนิงเหมิงแต่เป็นพี่เมิ่งต่างหากเล่า
นั่นมันเรื่องเมื่อนานมาแล้วตอนนั้นเขายังเป็นเด็กจะเข้าใจอะไรเล่า
งั้นเธอก็คงไม่เข้าใจถ้าฉันถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวตลอดเหมือนกับหมิงหมิงในวัยเด็กแล้วก็มีพี่คนสวยมาดูแลหัวใจฉันก็หวั่นไหวเหมือนกันนะ
พี่เมิ่งน่ะมีคู่หมั้นอยู่ที่อเมริกาแล้วเข้าใจไหมหมิงหมิงถอดใจไปตั้งนานแล้ว
แต่ในใจหมิงหมิงก็ยังตราตรึงภาพของพี่สาวคนนั้น ดูเธอสิตัวอย่างดีมีไม่ทำตามกลับเอาอย่างหนิงเหมิงทำตัวเองให้อับอายอะอยู่ใกล้เขาแล้วจะดีเหรอยิ่งทำให้เขาเบื่อขี้หน้านะ โธ่พูดถึงเรื่องนี้แล้ว ผู้หญิงอย่างพี่เมิ่งก็เป็นยากนะ ใช่ว่าใครจะเลียนแบบได้อะ
ไม่กวนโมโหใช่เหรอ
เปล่านะ
การเลขาฉันยังทำได้ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้หรอก
มันยากมากนะเธอดูพี่เมิ่งสิทั้งสวยทั้งสง่างามอย่างกับนางฟ้าเลยที่สำคัญมีธุรกิจของตัวเองด้วยไม่ได้ยินเหรอว่าพี่เขาทำได้ดีแค่ไหนที่อเมริกาเนอะฮะ
ฉันก็สวยเหมือนนางฟ้านะ
ใช่เหรอ
นายต้องการจะบอกว่า ฉันทำผิดเหรอ
ถูกต้อง ถึงเธอจะพยายามก็เปล่าประโยชน์เธอหักผิดไม้แล้วเถียนเถียน
ไม่จริงอะได้แช่งฉัน
ไม่กล้าไม่กล้างั้นเธอก็เป็นแพนด้ายักษ์หักไม้ไผ่ โธ่ดึงภาพลักษณ์นางฟ้ากลับมาสิแล้วทำให้หมิงหมิงหวั่นไหวเนอะ เฮ้ย
หมิงหมิงขอโทษนะฉันว่าฉันเหมาะจะเป็นผอ.สวีไม่ใช่เลขาสวีฉันจะไปพักผ่อนที่ยุโรปหันไปลงทุนวงการศิลป์น่ะ ฉันว่าฉันจะซื้อภาพวาดไปสะสม ไม่ต้องห่วงนะฉันจะเอาของขวัญไปฝากบ๊ายบาย
ฮัลโหล เก่งนะเนี่ย ทำได้ยังไง
ความลับทางการค้าบอกไม่ได้หรอก
มีคุณธรรมด้วย งั้นคราวนี้เธอจะไม่กลับมาอีกใช่ไหม
ไม่หรอกมีฉันอยู่จะกังวลทำไม
ทำไมนายทำตัวลับๆล่อๆทำไมต้องกระซิบด้วย
เฮ้ยก็เพื่อนนายแล้ว ฉันเลยต้องเอี่ยวด้วย
หมายความว่าไงโดนตีเหรอ
เธอกล้าเหรอ เธอให้ฉันไปเที่ยวด้วย มีงานอะไรอย่าลืมพาฉันไปด้วยนะ
เจิงอวิหาง
อ๋อมาแล้วมาแล้วฉันวางนะอย่าลืมว่าฉันทุ่มทำเพื่อนนายรู้ไหม
ฮัลโหล หยางเสี่ยวหยาง
อืม
มานี่มา เธอเก็บกวาดตรงนี้ให้เรียบร้อย
ของหัวหน้าสวีนะคะ
ไม่เป็นไรหัวหน้าสุยลาออกแล้ว รออะไรเก็บซี่
โอ้ย
หมายความว่ายังไง คนบางคนต้องรู้จักกลับตัว
ประธานลู่ คือว่าผมมีเรื่องจะรายงานนะครับ
เข้ามา
ประธานลู่ คือเรื่องโครงการแคมป์รถบ้านนะครับ เราจะทำยังไงกันต่อดี
แล้วคุณว่าไง
ผมเหรอผม หัวหน้าสุยสนใจโครงการนี้เนี่ยครับ แต่แน่นอนว่า มันก็ขึ้นอยู่กับคุณ
เหล่าชิว คุณเป็นคนฉลาด ความฉลาดของคุณควรเอาไปใช้ข้างนอก เอามาใช้กับคนของเราเองผมว่ามันน่าเสียดาย
ครับ
ไม่มีคราวหน้านะ
อ๋อครับ ไม่สิคือว่าประธานลู่เรื่องโครงการนี้คุณให้ความเห็นหน่อยเถอะนะครับ
ผู้จัดการเฝิง
อืม
เรื่องทบทวนโครงการแคมป์รถบ้านมีอะไรให้ฉันทำไหมคะ
ไม่ต้องหรอกพักโครงการนี้ไว้ก่อนตอนนี้ยังไม่เหมาะเนี่ยไว้ค่อยกลับมานะหึ
จะทิ้งเหรอ
เธอเรียนการเงินไม่ใช่เหรอยังไม่เข้าใจอีกหรือไง อีกไม่นานนะ อาจมีโครงการใหม่ๆออกสู่ตลาดใช่ไหมบางโครงการอาจสำเร็จบางโครงการอาจจะล้มเหลว ไม่ว่าจะรุ่งหรือว่าร่วงก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาน่ะ
นั่นคือ คำพูดของประธานเหรอคะ
ใช่
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณนะคะ แล้วยังมีอย่างอื่นให้ช่วยอีกไหมคะ
เฮ้ย อ๋อเรื่องที่จะประชุมวันมะรืนถ่ายเอกสารให้หน่อยนะ
ค่ะ ไงสั้น
หนิงเหมิง
ๆให้ฉันช่วยไหม
ไม่ต้องหรอกฉันแค่หาเอกสาร ทำไมไม่เจอนะ โครงการจากปี 2015 ทำไมยังอยู่นี่
พวกนั้นคือโครงการที่ถูกโละเหรอ
ถูกกรรมการคัดออกนะมีโครงการทุกรูปแบบเลยบางอันก็น่าสนใจ เจอแล้วหนิงหนิงฉันไปก่อนนะ
โอเค ประธานลู่
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่13ค่ะ
เวลาผ่านไปเร็วจังเลยนะ
ประธานลู่ คุณพูดถูกนะคะ
หลิงเหมิง ถ้าเธอคิดได้ก็ดีแล้ว เธอน่ะไม่ต้องทนถึง2 เดือนหรอก
<laughs> ฉันกำลังพูดถึงแคมป์รถบ้าน คุณตัดสินใจได้ฉลาดมาก
ผมไม่ได้ถามเรื่องนั้น ดูอะไรอยู่ โครงการพวกนี้ถูกยุบแล้วไม่ใช่เหรอคุณจะทำอะไร
ฉันแค่อยากดูโครงการเก่าๆเพื่อจะเจออะไรใหม่ๆ
โครงการที่โดนคัดออกพวกนั้นน่ะ จะเจออะไรได้เราไร้น้ำยาขนาดนั้นเหรอ
บางโครงการตอนนั้นอาจจะยังไม่เหมาะ แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยน มันอาจเป็นชีวิตใหม่ เพราะคุณคอยเตือนฉันแท้ๆ
ขอบคุณเรื่องอะไรผมทำคุณนึกอะไรได้เหรอ ไม่เห็นเข้าใจ คุณไปขึ้นลิฟต์อีกตัว
เอ้า ทำไมล่ะคะ
เห็นหน้าแล้วหงุดหงิดนะ
ฮะ ได้ด้วย